สวัสดีครับ ผมนรินทร์ ชัยกวินนะครับ ในวันนี้ก็จะมาพาไป ดาวน์โหลด VDO DownloadHelper นะครับสำหรับการใช้ดาวน์โหลดวิดีโอ ของ YouTube นะครับ โดย VDO DownloadHelper นี้นะครับใช้ร่วมกับเบราว์เซอร์ Mozilla Firefox นะครับ เพื่อจะช่วยหลายคนนะครับที่มีปัญหาในการดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube นะครับ โดยเราจะเริ่มไปที่ Desktop กันเลยนะครับ กด Windows M นะครับ
เดสก์ท็อปรายชื่อ Mozilla Firefox 5 of 7
ครับ เมื่อมาที่ Desktop แล้วนะครับ เราก็จะมาเลื่อนศรไปหา Mozilla Firefox นะครับ เพื่อจะเปิด เบราว์เซอร์นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็โฟกัสอยู่ที่ Mozilla Firefox แล้วนะครับ เมื่อเจอ Mozilla Firefox แล้วก็ Enter เข้าไปในเบราว์เซอร์นี้นะครับ
ไม่ Mozilla Firefox ยุ่ง Mozilla Firefox ยุ่งอัปโคนแบล็ยุ่งอัปโคนแบล็ โอมิก้าเอกสารยุ่งแก้ไข
ครับ เมื่อเข้ามา ใน Mozilla Firefox แล้วนะครับ เราก็จะ ไปที่ Google กันนะครับ โดยจะเปิดหน้าต่าง Address Bar นะครับ โดยกดปุ่ม Alternate แล้วก็ กดปุ่ม D Delta นะครับ กดปุ่ม Alternate ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม D Delta นะครับ
แถบเครื่องมือนำทางแถบเครื่องมือ
ครับ เมื่อหน้าต่าง Address Bar ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะ ไปยัง Google กันนะครับ พิมพ์ www. จุดครับ
www.
แล้วก็ Google นะครับ G นะครับ
G google.com/
แล้วก็ O Oscar 2 ตัวนะครับ แล้วก็ G Golf อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ L Ligma แล้วก็ E Echo แล้วก็ .com หรือ .com นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็ Enter เข้าไปอย่าง Google กันครับ
กล่องคอมโบพับเก็บสามารถเขียนอัตโนมัติได้แก้ไขได้ว่า Google Mozilla Firefox Google เอก
ครับ เมื่อเข้ามายัง Google แล้วนะครับ เราก็จะพิมพ์ข้อความนี้นะครับ คือ add to Firefox นะครับ add to Firefox นะครับ add to Firefox ก็ จะมี ดังนี้นะครับ A Oscar D Delta 2 ตัวนะครับ
D D
แล้วก็กด Space Bar ไปหนึ่งครั้งครับ
Space
แล้วก็ to นะครับ T Tango
T
O Oscar
O
แล้วก็ Space Bar ไปอีกหนึ่งครั้งครับ
Space
แล้วก็พิมพ์ Firefox นะครับ Firefox ก็คือ F Finland
F
I India
I
R Romeo
ก R
E Echo
E
F Finland อีกครั้งครับ
F
O Oscar
O
แล้วก็ X X-ray นะครับ
F
เมื่อ พิมพ์เสร็จแล้วก็กด Enter ครับ
Add to Firefox ค้นหาด้วย Google เอกสาร รายชื่อหัวข้อและมาร์ครายชื่อมีสี่ตัวเลือก Add-on for Firefox ลิงก์หัว
ครับ เราก็จะไปค้นหา VDO DownloadHelper เพื่อจะดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับ โดยการกดปุ่ม H heading นะครับ เพื่อจะไปหา VDO DownloadHelper ครับ
VDO DownloadHelper ลิงก์หัวข้อระดับ:3
ครับ VDO DownloadHelper นะครับ กด heading จนกระทั่งเจอคำนี้นะครับ เมื่อเจอแล้วก็ space bar หรือ enter เข้าไปนะครับ ครับเมื่อเข้ามายังหน้าของ VDO DownloadHelper นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ Mozilla Firefox นะครับ เพื่อจะดาวน์โหลด VDO DownloadHelper ไปใช้นะครับ เราก็จะไปยังต้นหน้าก่อนนะครับ โดยกดปุ่ม Control ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม Home นะครับ เพื่อไปยังต้นหน้าครับ
คลิกได้คลิกได้ลิงก์ Mozilla ลิงก์
ครับ หลังจากนั้นเราก็จะกดปุ่ม H heading นะครับ เพื่อจะไปหา heading ที่เราต้องการกันนะครับ กดปุ่ม heading ครับ
Firefox Graphic Add-on Link Return to the Firefox
ยังไม่ใช่นะครับ กดปุ่ม heading อีกครั้งครับ
Welcome to Firefox Add-on จุด
Welcome to Firefox ก็ยังไม่ใช่นะครับ กดไปอีกครั้งครับ
คลิกได้และมาร์ค VDO DownloadHelper 4.9.24หัว
ครับ กด heading มาจนกระทั่งพบกับคำคำนี้นะครับ Video Download Helper นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน 4.9.4.2 นะครับ เมื่อพบแล้วนะครับ เราก็จะเลื่อนศรลงมานะครับ จนกระทั่งพบกับคำว่า add to Firefox ครับ เลื่อนศรลงมาครับ
หัวข้อระดับ The Easy Way D Work คลิกได้ลิงก์ Add to Firefox
ครับ เลื่อนศรลงมาจนกระทั่งเจอกับคำว่า add to Firefox นะครับ เมื่อพบแล้วเราก็จะกด space bar หรือ enter ครับ
Alert กำลังดาวน์โหลดส่วนเสริมไม่ทราบเวลาติดตั้งโปรแกรมดาวติดตั้งส่วนเสริมจากผู้สร้างที่เชื่อถือได้
ครับเขาก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้เราไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ เราก็จะกดปุ่ม Tab นะครับ เพื่อเลื่อนไปที่ปุ่มดาวน์โหลดกันนะครับ
ยกเลิกปุ่ม
ยกเลิกไม่ใช่นะครับ
แก้ไขอ่านอย่างเดียวเลือก http://
ยังไม่ใช่นะครับ
ติดตั้งเดี๋ยวนี้ปุ่ม
เราจะใช้ปุ่มแท็บนะครับ กดเลื่อนมาจนกระทั่งพบกับคำว่าดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็จะเป็น install now นะครับ เมื่อพบแล้วเราก็จะ space bar หรือ enter ครับ
VDO DownloadHelper :: Add-on Alert Alert DownloadHelper จะถูกติดตั้งหลังจากเริ่ม Firefox ใหม่คุณ
ครับเขาก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะใช้โปรแกรมนี้ได้นะครับ เราก็จะต้องเริ่มเบราว์เซอร์ Mozilla Firefox นี้ขึ้นใหม่นะครับ เราก็จะกดปุ่มแท็บไปนะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้น Firefox ใหม่ครับ
Alert DownloadHelper จะถูกติดตั้งหลังจากเริ่มไฟเริ่มใหม่ทันทีปุ่ม Alt รอ
ครับ เลื่อนใช้ปุ่มแท็บนะครับ กดเลื่อนมาจนกระทั่งพบกับคำว่าเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวนี้นะครับ เมื่อเจอแล้วก็ Space Bar หรือ Enter ครับ
VDO DownloadHelper
ครับเมื่อ เราปิดโปรแกรมไปแล้วนะครับ เราก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ Mozilla Firefox ก็จะเริ่มต้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งแสดงว่าเราพร้อมแล้วที่จะใช้งานโปรแกรม VDO DownloadHelper นี้ได้นะครับ คราวนี้เราก็จะไปลองดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube กันสักหนึ่งวิดีโอนะครับ เราก็จะไปที่ address bar อีกครั้งนะครับ กดปุ่ม alternate นะครับค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม D delta ครับ
แถบเครื่องมือนำทางแถบเครื่องมือ
ครับ ไปยัง YouTube นะครับ พิมพ์ www จุดครับ
W W W dot
ครับ แล้วก็ YouTube นะครับ youtube.com นะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็คงจะคุ้นแล้วนะครับกับเว็บไซต์ของ YouTube นะครับ
youtube.com.
ครับ www.youtube นะครับ .com ครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter ไปยังเว็บไซต์ของ YouTube กันครับ
ยูทูบเอกสารค้นหาแก้ไขค้นหาว่าง
ครับเมื่อเราเข้ามายังเว็บไซต์ของ YouTube แล้วนะครับ เขาก็จะพาเรามาที่การค้นหานะครับ เราก็จะพิมพ์ชื่อวิดีโอที่เราจะต้องการดาวน์โหลดนะครับสำหรับในที่นี้นะครับผมก็จะมาลองพาไปดาวน์โหลดเรื่องราวแห่งความสุขนะครับ ซึ่งผมได้จัดทำไว้สักเรื่องหนึ่งนะครับ ก็พิมพ์เรื่องราวสร้างความสุขนะครับ ครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter ครับ
เรื่องราวสร้างความสุขยูทูบยุ่ง
หลังจากนั้นก็กด heading นะครับ ไปยังวิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดครับ กดปุ่ม H heading ครับ
รายชื่อมี1ตัวเลือกรายชื่อมี20ตัวเลือกเรื่องราวสร้างความสุขของที่ล้ำค่าลิงก์ดูราชันโคนโคน
ครับ จะลองดาวน์โหลด เรื่องราวสร้างความสุขเรื่องนี้นะครับ ผลที่ล้ำค่านะครับ เมื่อเราพบกับวิดีโอที่เราจะดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราก็จะกดปุ่ม Space Bar หรือ Enter ไปยังวิดีโอกันครับ
เรื่องราวสร้างความสุขของที่ล้ำค่ายูทูบคลิกได้เคย
ครับเมื่อเราเข้ามายังวิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็จะมีเสียงวิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนั้นดังขึ้นนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็ได้หยุดเสียงของวิดีโอนี้ชั่วคราวนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียงนี้ปะปนกันกับการอธิบายวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอ โดยการใช้ VDO DownloadHelper นี้นะครับ เมื่อเราเข้ามายังวิดีโอแล้วนะครับ เราก็จะไปยังเมนูเครื่องมือนะครับ โดยการกดปุ่ม Alternate ขึ้นมาครับ กดปุ่ม Alternate นะครับ
แฟ้มรายการย่อย All Help for Fun 1 of 7
ครับ ก็จะมี เมนูแฟ้มขึ้นมานะครับ เราก็จะเลื่อนขวานะครับ ไปหาเมนูเครื่องมือกันครับ
แก้ไขรายการย่อย Alt กไก่2 7
ครับ เมนูแก้ไขยังไม่ใช่นะครับ เลื่อนลูกศรขวาไปอีกครั้งครับ
มุมมองรายการย่อย Alt มอ 3 7
เมนูมุมมองก็ยังไม่ใช่นะครับ เลื่อนลูกศรขวาครับ
ประวัติรายการย่อย Alt ปลา4 7
เมนูประวัติก็ยังไม่ใช่ครับ
ที่ข้างหน้ารายการย่อย Alt นหนู5 7เครื่องมือรายการย่อย
เมนูที่ขั้นหน้านะครับ
Alt คอควาย6 7
ครับ เราจะเลื่อนลูกศรขวามาจนกระทั่งพบกับคำว่าเมนูเครื่องมือรายการย่อยนะครับ เมื่อเราพบแล้วเราก็จะเลื่อนลูกศรลงมานะครับ
ดาวน์โหลด CTRL J ดอกเด็ก1 3
เราก็จะพบกับคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อจะให้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะเลื่อนลูกศรขึ้นไปนะครับ ครั้งหนึ่งครับ
ดาวน์โหลด Helper รายการย่อย1
ครับ เพื่อจะตามหา ดาวน์โหลด Helper นะครับ ซึ่งในที่นี้เขาบอกว่า ดาวน์โหลด Helper รายการย่อยนะครับ ซึ่งหมายความว่าก็จะมีหน้าต่างทางขวามือแยกออกมานะครับ เราก็จะเลื่อนลูกศรขวานะครับ ตรงนี้นะครับ
Preference 1 9 ระดับ colon
Preference นะครับ ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราจะตามหากันนะครับ เราก็จะเลื่อนลูกศรลงมานะครับ เลื่อนลูกศรลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งพบกับคำว่า Media นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Support the seat 2
Support ไม่ใช่ครับ
ดาวน์โหลด full 3 9 ระดับ colon
ดาวน์โหลดไม่ใช่ครับ
Open download folder 4 9 ระดับ colon
ก็ยังไม่ใช่นะครับ
Search with Help 6 No end Pat 2 Smart Naming รั Media รายการย่อย1 1 ระดับ
ครับ
colon 1
เลื่อนศรลงมาจนกระทั่งพบกับคำว่า Media รายการย่อยนี้นะครับ เมื่อเราได้ยินคำว่ารายการย่อยนะครับ แสดงว่าก็จะมีหน้าต่างทางขวามือย่อยออกมาอีกเหมือนกันนะครับ เราก็จะกดลูกศรขวาอีกครั้งครับ
วงเล็บ9 Uber H 5วงเล็บ9 Ubit .flv ราย
ครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกนะครับ รูปแบบที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งตัวแรกนี้ก็จะเป็นไฟล์ FLV นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับเราก็จะไม่ดาวน์โหลดไฟล์รูปแบบนี้นะครับ เราจะไปดาวน์โหลดไฟล์ในรูปแบบ MP4 นะครับ ซึ่งก็จะสามารถเปิดได้กับในหลาย ๆ เครื่องมือนะครับ เราก็จะกดลูกศรลงมาครับ
วงเล็บ9 Uber Mobile วงเล็บ9 Ubit .3 GP รายการย่อย2 4ระดับ colon 2
ครับผมเป็น mobile นะครับ 3GP นะครับ ก็ยังจะไม่ดาวน์โหลดในรูปแบบนี้นะครับ ลูกศรลงมาอีกครั้งครับ
วงเล็บ9 Uber Media วงเล็บ9 Ubit .mp4 รายการย่อย3 4ระดับ colon 2
ครับ เราจะมาดาวน์โหลดไฟล์ในรูปแบบ MP4 ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่สามารถเปิดได้กับเครื่องมือหลาย ๆ เครื่องมือนะครับ หลาย ๆ โปรแกรมสามารถเปิดได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็บอกอีกแล้วนะครับว่ารายการย่อยนะครับ เราก็จะเลื่อนลูกศรขวาไปอีกหนึ่งครั้งครับ
ดาวน์โหลด and convert 1 6ระดับ colon 3วงเล็บ9 Uber Media วงเล็บ9 Ubit
คราวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกในการดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้จะเป็น Download and Convert นะครับ เมื่อเรา กดปุ่ม Enter ตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดการดาวน์โหลดแล้วก็ convert เป็นไฟล์เสียงนะครับ คือไฟล์เว็บนะครับ ออกมาให้เรานะครับ แล้วก็เราก็จะเลื่อนลงมาอีกครับ
Quick Download 2 of 6 ระดับ colon colon 3
ครับผมเราจะมาโฟกัสที่ตรงนี้นะครับ Quick Download นะครับ หมายถึงดาวน์โหลดอย่างเร็วนะครับ เราก็จะกดปุ่ม Enter ตรงนี้นะครับ Quick Download นะครับ เมื่อเรากด Enter แล้วนะครับ เราก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะดาวน์โหลดจนกระทั่งวิดีโอนี้สำเร็จนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถที่จะไปดูว่าวิดีโอที่เราดาวน์โหลดนี้เนี่ยนะครับ ได้ดาวน์โหลดสำเร็จหรือไม่นะครับ โดยการเข้าไปยัง user ของเรานะครับสำหรับ Windows 7 นะครับ
Desktop รายชื่อ Mozilla Firefox 5 of 7
ครับ ผมก็กลับมายัง Desktop นะครับ เพื่อจะไปยัง folder user ของผมนะครับ
Peach 1 of 7
ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำวิธีการเดียวกันนะครับ เพื่อไปยัง folder user ของเพื่อนๆนะครับ เมื่อเราเจอ folder user ของเราแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปยัง folder user ของเรานะครับ กด enter ครับ
Peach 4 Items View รายชื่อ Compact not selected
ครับเมื่อเราเข้ามายัง folder user แล้วนะครับ เราก็จะกดตัว D Delta นะครับ เพื่อไปหา developer ด้วยกันนะครับ กดตัว D Delta ครับ
D Desktop 2 of 10 3 2 1 column
Desktop นะครับ กดอีกครั้งครับ
D Download 3 of 10 3 3 5 1 column
ดาวน์โหลดนะครับ ก็ยังไม่ใช่นะครับ
D Dropbox 4 of 10 3 4 5 1 column
ของผมก็จะมี Dropbox ใน folder user นี้ด้วยนะครับ ก็ยังไม่ใช่นะครับ
D Developer 5 of 10 3 5 1 column
เราจะมาหาที่นี่นะครับ developer นะครับ ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ที่จะเก็บวิดีโอที่เราดาวน์โหลดจาก VDO DownloadHelper มานะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ
Items View รายชื่อ .mp4 not selected 1 of 4 5 1 5 1
ครับผม ก็เมื่อเข้ามายัง Developer แล้วนะครับ เราก็จะพบกับวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งแสดงว่าเราสามารถที่จะดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube สำเร็จแล้วนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube นะครับ
ให้เราร้องเพลงนี้ชูมือขึ้นอย่างนี้ร่วมกันร้องเพลงจากใจที่เคยแตกสลายเพื่อสรรเสริญแด่พระองค์ผู้มีความรักมั่นคงผู้พายเราผ่านพ้นวันร้ายๆผู้ที่ทำให้เราได้รู้จักความรักที่แสนยิ่งใหญ่ร้องกันในสุดหัวใจและถวายแด่พระองค์ ให้เราร้องเพลงนี้ชูมือขึ้นอย่างนี้ร่วมกันร้องเพลงจากใจที่เคยแตกสลายเพื่อสรรเสริญแด่พระองค์ผู้มีความรักมั่นคงผู้พายเราผ่านพ้นวันร้ายๆผู้ที่ทำให้เราได้รู้จักความรักที่แสนยิ่งใหญ่ร้องกันให้สุดหัวใจ และถวายแด่พระองค์